สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้าง ที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง มีโอกาสได้ลาภลอย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2566 นั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งใน6ลัคนาราศีที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอย มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ดาวพระพฤหัสเนี่ยได้ทำการเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ แล้วดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่นะก่อนหน้านี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเล็งดาว เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณก็จริง แต่ว่ามีดาวพระราหูเนี่ยมาร่วมเล็งด้วย จะดีก็ดีไม่สุด มันเหมือนกับมีอะไรมาติดติดขัดขัดอยู่เสมอประมาณนี้นะคะ แต่ในจังหวะนี้ดาวพระราหูไม่ได้ร่วมเล็งลัคนาราศีเกิดแล้วย้ายออกไปแล้วค่ะ ก็จะเหลือแค่ดาวพระพฤหัสที่เล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ แล้วก็ดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นราชาโชคด้วย ส่งผลดีมากๆต่อชาวลัคนาราศีตุลนำความเจริญรุ่งเรืองนำลาภผลนำความสำเร็จนำเงินทองมาสู่ตัว และในเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวพระพุธดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์ต่างก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณนั่นเอง เมื่อดาวหลายดวงเข้าเรือนกระดุมพระเรือนการเงินนั่นหมายความว่าคุณจะมีเงินจากหลายทาง คุณจะมีรายได้จากหลายทางเข้ามา คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินใหม่ๆ คุณจะเจอช่องทางทำเงินใหม่ๆนะ การติดต่อการเจรจาอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จชาวลัคนาราศีตุลใครที่ไปทำเรื่องกู้ ใครที่ไปขอสินเชื่อ ใครที่ข้องเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือตัวเลขในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ และชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ต้องการจะหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มจ็อบเสริมจ็อบพิเศษรายได้พิเศษมีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีลาภลอยเข้ามา เพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวลาภะ ดาวลาภะเข้ากระดุมพระโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค กำไรจากการค้าขายนะคะ ค่าคอมมิชชั่นเปอร์เซ็นต์จากการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนต่างๆ ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ สมัยต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นลัคนาราศีที่เด่นมากเลยในเรื่องของการเงินขอให้ชาวลัคนาราศีตุลอย่าขี้เกียจลุยเดินหน้าให้เต็มที่นะคะ เดือนนี้เนี่ยมันจะมีข่าวดีเข้ามา แต่คำว่าเงินดีไม่ได้หมายความว่าเงินจะเข้าเพียงอย่างเดียว อาจจะเป็นลักษณะของการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ ใช้จ่ายเงินไปกับอะไร ไปกับบ้าน ไปกับรถ อย่างเช่น ดาวบ้าน ดาวรถ ใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวนะคะ มีความสุขกายสบายใจใช่ไหม คุณถึงได้ไปท่องเที่ยว ก็ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขความสบายใจมันมีเข้ามาพร้อมๆกันกับเรื่องของเงินด้วยนะ สำหรับชาวตุลนะคะ จังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้ค่อนข้างเฮงเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะไม่ติดโผก็ไม่ได้แล้วนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวตุล สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ